เป็นตัวเครื่องดูดฝุ่นตัวที่เป็น Aqua สิบครับ ตัวระบบถูพื้นกับอีกอันหนึงคือตัวที่มันถูน้ำร้อนครับ เพราะว่ามันได้ถูน้ำร้อนแล้วพอเขาเปลี่ยนตัวผ้าถูที่มันเป็นแบบจากหมุนกลมๆมากลายมาเป็นเหมือนกับเครื่องถูพื้น มันทำให้เวลาที่ถูพื้นอ่ะมันสะอาดมากกว่าพวกคราบเหนียวๆอันเนี้ยคือหายหมดเลยครับ
คงจะเป็นตัว Dreame Aqua สิบ Pro Tag ครับ ที่ฟีเจอร์ที่ชอบนี่ก็คือหลักๆ ก็คือม็อบนี่แหละครับม็อบมันเนี่ย self cleaning ครับตัวเองได้ก็ก็สามารถทำความสะอาดแล้วก็ปล่อยน้ำร้อนออกมาได้ตลอดเวลาที่เขาทำความสะอาด อันนี้คือ very good ครับ
ที่สุดนะคะน่าจะเป็นตัว foam wash ค่ะ เพราะว่ามันเหมาะกับแบบครอบครัวที่มีลูกแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงอย่างเรามากๆ อย่างน้องมาตาเองอ่ะเขาจะเป็นภูมิแพ้ใช่ไหมคะ อย่างตัวนี้ก็สามารถที่จะฉีดโฟมแล้วก็กำจัดเชื้อแบคทีเรียได้นะคะ
เอช สิบห้า Pro Heat ค่ะ ตัวเนี้ยมันสามารถทำความสะอาดพวกคราบเศษสกปรกหรือว่าเศษอาหารได้เยอะอย่างบ้านจอยอ่ะจะมีเด็กเล็กใช่ไหมเขาทำเศษอาหารอะไรเงี้ยลงเยอะ แล้วตัวเนี้ยมันสามารถเก็บได้หมดเลยค่ะ เทคโนโลยีเขาเยี่ยมมากเลย
ฟีเจอร์ที่ชอบมากที่สุดก็จะเป็นฟีเจอร์ที่ติดตามตัว แล้วก็มีโหมดสัตว์เลี้ยงด้วย ซึ่งเหมาะกับบ้านเรามากที่แบบมีน้องหมาหลายตัวอย่างเงี้ยค่ะ มีขนเยอะ
Dreame พี เอ็ม สิบ ค่ะ เหตุผลหลักๆ เลยก็คือด้วยความที่เราอาศัยอยู่ในบ้านเป็นครอบครัว แล้วก็มีเด็กๆค่ะ สุขภาพแล้วก็อากาศที่บริสุทธิ์ก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับบ้านเรา รวมไปถึงเรามีสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะ แอนก็อยากที่จะมีอากาศที่บริสุทธิ์แล้วก็อากาศที่สะอาดให้กับทุกคนในครอบครัวค่ะ
ชอบรุ่น Hair Glory Uni ค่ะ เพราะมีหัวเป่า essence เนาะที่แบบว่าเวลาเป่าผมแล้วแบบผมมันจะหอมเลยทันที
ของฮอลลี่นะคะ ชอบเป็นรุ่น Pocket Uni นะคะ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเดินทางบ่อยมากค่ะ เป็นไดร์ตัวเล็กที่แบบลมแรงมากๆนะคะ แล้วก็แบบว่าเหมือนแบบใช้ไดร์ตัวใหญ่พกพาเลยอะแล้วคือแรงไฟอะมันสามารถรับทุกประเทศได้นะคะ ดังนั้นก็คือแบบใครมีตัวเนี้ยพกได้ทั้งแบบอยู่บ้านและเดินทางได้เลยค่ะ ตัวเดียวจบจริงๆ